สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ สิบสอง โวลต์ หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จได้นะครับ ตัวนี้ที่ผมมาแนะนำเพราะว่าเขามีข้อดีคือ อ่าเป็นขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แอมป์เป็นขนาด fast charge ชาร์จเร็วนะครับสำหรับชาร์จรถยนต์ รถเก๋ง รถกระบะ รถบรรทุก รถตู้นะครับ รถไถ รถมอเตอร์ไซค์สามารถชาร์จได้นะครับตัวนี้ นะครับ แบตเตอรี่น้ำ แบตเตอรี่น้ำกรด แบตเตอรี่น้ำกลั่นนะครับ แบตเตอรี่โพลีลิเธียม แบตเตอรี่แห้งสามารถชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการชาร์จเลยนะครับ การชาร์จชาร์จง่ายๆ เราก็เอาปลั๊กตัวนี้ไปเสียบที่ปลั๊กสองตานะครับ ปลั๊กสองตา ไฟบ้านเราธรรมดา นะครับ หลังจากเสียบเสร็จก็จะเห็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟ แอล อี ดี ก็ขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาเอาขั้วนะครับ ขั้วลบนะครับ ขั้วดำคือขั้วลบ ใส่ขั้วลบนะครับ ขั้วดำใส่ขั้วลบนะครับ ของแบตเตอรี่นะครับ จะมีเครื่องหมายลบอยู่นะครับ แล้วเราก็มาเอาขั้วแดงนะครับ ขั้วแดงคือขั้วบวกนะครับ ใส่ขั้วบวกของ แบตเตอรี่นะครับ ใส่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ แล้วเราก็มาปรับนะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เราก็ปรับไปที่แบตมอเตอร์ไซค์นะครับ ปรับไปที่มอเตอร์ไซค์นะครับ เราจะชาร์จ auto นะครับ เพื่อ ฟื้นฟูพลังงานแบตเตอรี่นะครับ เราจะชาร์จ auto เราก็ปรับมาที่ auto นะครับ นี่นะครับ auto แล้วนะครับนี่นะครับ ปรับ auto เพื่อชาร์จฟื้นฟูพลังงานแบตเตอรี่ให้แบตเตอรี่ สามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ เป็นการฟื้นฟูแบตเตอรี่ไปในตัวนะครับ เครื่องชาร์จตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโหมดมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนถ้าแบตหมดนะครับ ถ้าแบตหมดเราก็กดมาที่ manual นะครับ เพื่อกระตุ้นแบตนะครับ กรณีแบตรถหมดนะครับ หรือแบตเหลือน้อยนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เราก็กดมาที่โหมด manual สีฟ้าๆตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์เราก็กดมาที่ รถยนต์นะครับนี่นะครับ รถยนต์จะสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ที่ผมกำลังชี้อยู่นะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็กดมาที่มอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนไฟตัวสีเขียวนี้เขาจะบอกว่ากำลังชาร์จแบต สิบสอง โวลต์อยู่นะครับ ส่วนไฟสีแดงตัวนี้ก็บอกว่าสถานะกำลังชาร์จอยู่นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ ที่ก้อนแบตนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะบอกอยู่ว่าแบตเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ จะมี ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ส่วนโหมดการชาร์จจะดูตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้น ที ยู ก็คือกำลังฟื้นฟูพลังงานแบตเตอรี่นะครับ ถ้าขึ้น เอฟ ซี ก็คือ fast charge กำลังชาร์จนะครับกำลังชาร์จเร็วอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งพันห้าร้อย แอมป์นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ร้อย แอมป์ ห้าร้อย แอมป์ แปดร้อย แอมป์ หนึ่งพันห้าร้อย แอมป์นะครับ เพื่อนๆอยากได้ขนาดไหนนะครับ กดเข้าไปในตะกร้าเลยนะครับ กดเข้าไปในตะกร้าเลย ตัวนี้สามารถชาร์จแบต สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้นะครับ ใครอยากได้กดในตะกร้าเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ